ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีแม่ๆนะครับ ผมวันนี้ มาแต่เช้านะครับ เจอกันแต่เช้าครับผม มาดูภารกิจนะฟันโก้นะครับวันนี้ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ผม มาดูกันนะครับ นี่ครับผม วันนี้เราก็มาปลูกหญ้านะครับ เอาไว้อีกหนึ่งที่นะครับผม นะครับ เตรียมดินเอาไว้แล้วนะครับ ผมนี่เตรียมแล้วก็ ทำการปลูกนะครับ ปลูกทุกที่นะครับ ปลูกทุกที่ที่มีดินให้ปลูกนะครับนะไม่ว่าดินเล็กดินน้อยนะครับ เราก็จะเอามาปักมาเสียบเอาไว้นะครับ ผม นะครับ เพื่อเอาไว้ให้น้องในอนาคตนะครับ บางครั้งก็แปลงหนึ่งก็อาจจะเกิดไม่เกิดก็ค่อยแซมกันไปนะครับ นี่ก็แม่ควานครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราเช้านี้เรามาปลูกหญ้ากันจ้าแม่แม่จ๋า
นะครับ ก็ ขอบพระคุณนะครับแม่ๆนะครับ ทุกคะแนนที่ท่านมอบเข้ามาให้นะครับ ผมให้เราได้มีแปลงหญ้านะครับ เพื่อซื้อ พันธุ์หญ้านะครับ ผมนะครับแบ่งซื้อ
พันหญ้าซื้อน้ำมันมาสูบน้ำใส่
พันธุ์หญ้าบ้างซื้อนู่นซื้อ น้ำมูกน้ำมันนะครับ นี่ก็จะดูดน้ำบ่อนี้นะครับ ผม นะครับ ขึ้นมาใส่ให้เปียกนะครับ หลังจากปลูกเสร็จเราก็จะดูดน้ำขึ้นมานะครับ ผม นะครับ ทุกบาททุกคะแนนที่แม่มอบเข้ามานะครับ ใช้อย่าง คุ้มค่านะครับ นี่ ไม่ว่ากับเรื่องครอบครัวหรือว่าเรื่องหญ้านะครับ เราก็ต้องไปหามาเสริม เตรียมเอาไว้นะครับ ผม อันนี้ก็มันอะไรก็ไม่แน่นอนเนาะนะครับ ถ้ามีหญ้าทำรองไว้ก็ถือว่า อุ่นใจนะครับ นี่ครับ คนก็มีข้าวไว้กินบ้างนะครับ ช้างก็มีหญ้า ก็ถือว่า ใกล้จะ สมบูรณ์แบบว่าอย่างนั้นนะครับ ผมนะครับ นี่ก็ข้าวของเรานะครับ นี่พอได้ กินกับบ้านกับเมืองเขาไป นะครับ อันนี้ก็ใส่ปุ๋ยเรียบร้อยนะครับ นี่ รอ ถึงฝนไม่มาก็ น่าจะรอดอยู่นะครับ เพราะว่าน้ำก็เยอะอยู่นะครับฝนรอบแรกนะครับ แล้วก็สูบน้ำบ่อนี้ขึ้นไว้ก่อนนะครับ มันก็สูบน้ำบ่อนี้ขึ้นไว้ก่อนแล้วนะครับนี่พอดีฝนมาเติมให้นะครับ ก็เลย มีน้ำเยอะกว่าเพื่อนหน่อยนะครับ นี่ นะครับ เดี๋ยวเรามาปลูกหญ้ากันต่อนะครับ เราจะได้รีบกลับนะ กลับไปหาน้องรุ่งเรืองกันนะครับ ผม
เปิดไปนี่ นี่นะคะ บรรยากาศตอนเช้าๆ เราก็ไม่มีคะแนนที่ไปจ้างคนมาทำนะคะ เราก็ต้องทำเองค่ะแม่จ๋า ว่างเมื่อไหร่เราก็มาปลูกหญ้าให้น้องช้างน้องรุ่งเรืองของเรานะจ๊ะ ควานโก้ก็ขุดแม่ควานก็ปลูกนะจ๊ะ พ่อจ๋าแม่จ๋าเข้ามาเป็นกำลังใจให้น้องรุ่งเรืองช้างท้องด้วยนะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้น้องรุ่งเรืองช้างท้องด้วยจ้า พ่อจ๋าแม่จ๋า วันนี้เราก็ฝากไว้นะคะ บ่าย 2 โมงเราก็เจอกันเหมือนเดิมค่ะ ผลไม้ออนไลน์ของเราเพื่อจะได้คะแนน เพื่อจะมีทุนมาซื้อผลไม้แล้วก็ซื้อ พันธุ์หญ้า มาปลูกไว้ให้น้องได้รับประทานกับซื้อ น้ำมันนะคะ เพื่อจะ มาสูบน้ำใส่หญ้าให้เรานะจ๊ะ จะได้เพื่ออนาคตข้างหน้าของน้องจะได้กินค่ะ รับประทานค่ะ ก็ขอขอบพระคุณ แม่แม่ FC ท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกคนทุกท่านนะคะ ขอบพระคุณมากๆ ค่ะ
ครับผมนี่ก็กลับมาจากตัดหญ้าเลยนะครับ ผมโอ้มาจากปลูกหญ้านะครับ ผมก็มาถึงก็ อาบน้ำอาบท่านะครับ กินข้าวกินน้ำเสร็จก็เดี๋ยวก็จะให้พ่อควานนะครับหลายๆทั้งหลายนะครับ พาช้างนะครับ กินน้ำกินท่าเข้าโรงช้างกันนะครับ ผมวันนี้ก็ให้ยืนตากแดดสักนิดนึงนะครับ เพื่อ อบอุ่นร่างกายว่าอย่างนั้นนะครับ ผมครับผมวันนี้ก็ขอจบ คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ บ่าย 2 โมงก็ยังไงก็อย่าลืมเด้อคุณแม่ เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับสองสาวของเราเช่นเคยเหมือนเดิมครับผม นะครับพอให้น้องได้มี คะแนนนะครับ ก็กราบขอบพระคุณคะแนนทุกคะแนนนะครับที่เข้ามานะครับ ไม่ว่าจะค่าครองชีพหรือว่าค่าอาหารช้างของเรานะครับ ปันโก้ก็จะได้เอาไป ใช้ประโยชน์ให้ได้มากที่สุดนะครับ ไม่ว่าซื้อพันธุ์หญ้านะครับนะซื้อน้ำมันซื้ออะไรก็แล้วแต่นะครับ ผมเพื่อ สูบน้ำนะครับ อันนี้ก็กราบขอบพระคุณนะครับ นี่เจอกันนะครับ ผมคลิปต่อไปนะครับ เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ